สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาเจอกับหนูนาเช่นเคยนะคะ วันนี้หนูนาจะมาทำลุคนี้ให้ดูค่ะเดาออกไหมว่าลุคอะไร มีเพื่อนๆหลายๆคน request มาเยอะมากว่าอยากให้หนูนาแต่งหน้าให้ดูใส แต่ว่าเกาหลีนิดนึงพยายามไม่จัดอย่างที่เคยทำเช่นโครงหน้าในการ bronzer หรืออะไรให้มันหนักเท่าลุคก่อนๆนะคะ ได้มาเป็นลุคใสๆวาวๆแบบนี้ บางคนอาจจะแบบมีใสแล้วหรอตาหนูนาโต แค่ติดขนตาก็รู้สึกว่ามันเยอะในการแต่งตาแล้ว เพราะฉะนั้นปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมนะคะ จริงๆแล้วใน How to วันนี้หนูนามี trick มี tips มาแนะนำให้เพื่อนๆดูเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มี products น่าสนใจที่หนูนาเพิ่งค้นพบว่ามันเหมาะกับการทำลุคแบบนี้มาก เป็นลุคที่ยังไม่เคยทำวันนี้ลองไปติดตามชมกันค่ะว่าหนูนาจะทำออกมาให้ได้ลุคนี้ยังไงไปติดตามชมกันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาเริ่มที่งานผิวก่อนนะคะ ก็อย่างที่หนูนาเคยบอกทุกครั้งที่หนูนาจะแต่งหน้าต้องเช็ดด้วยโทนเนอร์ก่อนเสมอนะคะ วันนี้หนูนาใช้ของ Body Shop Skin Cleansing Toner T3 แต่ไม่ค่อยใช้ปล่อยเขาอยู่ที่เดิมตะกอนต้องเขย่าแบบแรงมากจริงๆ มันถึงจะเข้ากันอ๋อฉันมีหลายตัวฉันใช้ตัวอื่นก็ได้ แต่ตัวนี้ควบคุมความมันก็เลยเอามาใช้ก่อนแต่งหน้า ก่อนนอนก็จะใช้ตัวอื่นเคลียร์ผิวแล้วนะคะกับ DHC นะคะ Lip Cream วันนี้เป็นสายฉ่ำวาว อยากจะให้ความฉ่ำวาวไปอยู่บนพื้นผิวหน้า ไม่ได้อยากให้ครีมทุกอย่างมันแบบฉ่ำวาวตั้งแต่แรก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเยิ้มย้อยระหว่างวัน คือบางทีแต่งหน้าเนี่ยเราอยากได้ลุคไหนเราสามารถมาแต่งเพิ่มเติมได้ ในส่วนของงานผิวเราจะต้องเตรียมให้ดีที่สุดเรามีข้อบกพร่องตรงไหน ยกตัวอย่างเช่น คนเกาหลีเวลาแต่งหน้าหน้าแบบนวลผ่องสวยเชียร์เขาไม่ค่อยมีสิวฝ้ากระอะไรนึกออกไหมหน้าเขาเนียนสวยเขาใช้ cushion เขาใช้อะไรหน้าเขาก็ดี แต่ let's say คนไทยอากาศร้อนแบบเนี้ยสิวอุดตันนู่นนี่นั่นเป็นรอยสิวรอยอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ทำให้หน้าดีก่อน มันจะออกมาเป็นเกาหลีได้ปะไม่ได้ ฉะนั้นวันนี้หนูนาค่อนข้างโฟกัสที่งานผิวนะคะ ไม่อยากให้หน้าเยิ้มย้อยระหว่างวัน วันนี้หนูนาจะใช้ Natural Moisturizing Mist ของ Begin นะคะ ใช้มาประมาณแบบอาทิตย์กว่าแล้วโดยเฉพาะตอนเช้าที่แต่งหน้านะคะ รู้สึกว่าไม่ทำให้เยิ้มย้อยระหว่างวัน แต่สิ่งเดียวที่ไม่ชอบก็คือหัวมันไม่กระจายอะออกมาเป็นแบบไม่เหมือนแบบฟู่ทีเดียวนึกออกปะกลิ่นก็หอมมากเลยกุหลาบอะสามารถใช้แทนเป็น moisture ได้เลย แล้วก็สามารถฉีดทับสิ่งที่เราแต่งหน้าได้ระหว่างวันด้วย มันสะดวกดีแทนได้ทุกอย่างก็บำรุงผิวด้วย ปล่อยให้เขาเซ็ตตัวนิดนึงนะคะโอเค งานเกาหลีต้องหน้าดี วันนี้หนูนาจะใช้เป็น base วันนี้ไม่ใช้ primer นะคะ เพราะว่า primer เนี่ยมีแต่ตัวที่กริบควบคุมความมัน พูดถึงถ้าเกิดว่าจะใช้ primer เพื่อทำให้เครื่องสำอางติดทน ไม่ได้เพื่อแบบควบคุมความมันเนี่ยนะใช้ base แทนดีกว่า มีแบรนด์เขาส่งมาให้หนูนาใช้ base makeup มี SPF ตั้ง 50อะแล้วหนูนาลองใช้แล้วนะรู้สึกว่ามันแปลกดี ใช้แล้วมัน melt ไปกับผิวแล้วก็เป็นเหมือนน้ำเลย แปลกใจมาก แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใช้พวกนี้แล้วหน้าสว่างมาก เพราะฉะนั้นหนูนาจะใช้ผิวสวยงานผิวอะดีมาก จะบอกว่ามันมี 3 สีนะคะ ซึ่งแต่ละสีมันก็ทำงานค่อนข้างต่างกัน แต่ว่าให้ finishing ที่คล้ายกันคือผิวเนียนกริบยี่ห้อ Shinzo เป็นยี่ห้อของเกาหลีเขานำเข้ามานะคะ มี 3 สีแบบนี้ ตัวสีเบจสามารถใช้ลงทั่วผิวได้เลยทำให้ผิวสม่ำเสมอ หรือบางทีรองพื้นที่มันสีเข้มไปสามารถเอาตัว base ตัวนี้ไปผสม เพื่อทำให้สีของรองพื้นที่มันเข้มไปอ่อนลง ตัวสีเขียวหลักๆเลย ช่วยให้ผิวกระจ่างใส ปรับสีผิว โดยเฉพาะตรงที่เป็นสิวจุดแดงๆ พวก discoloration ต่างๆอ่ะ จุดแดงๆนะจะมีแบบรอบจมูก แล้วก็เป็นรอยสิวแดงๆ พวกเนี้ยทำให้เหมือน cancel สีที่มันเป็นสีแดงอะตัวสีม่วง ใครที่ต้องการหน้าผ่องหน้าขาวใช้ตัวสีม่วง ลงทั่วหน้าหน้าจะผ่องแบบผ่องมาก คือหนูนาลองใช้แล้วนะก็รู้สึกว่าแบบโอ้โห เข้าใจแล้วว่าทำไมสายเกาอยากหน้าขาว เพราะว่าเอาจริงหน้าขาวใส แล้วก็เวลาแต่งหน้ามันดูมีชีวิตชีวา ถ้าเกิดจุดไหนหนูนาไม่ชอบนะก็ลง bronzer เอา วันนี้หนูนามีรอยแดงให้อ่านนะจะใช้สีเขียว เนื้อเขาอะเป็นเหมือนน้ำเลยนะ นาลองแล้ว work ที่สุดคือ พอได้ลงมาอย่างเงี้ยไม่ต้อง warm ลงมือเลย ลงไปเลยตรงผิวลงไปเลย จุดไหนที่หนูนาคิดว่ามันแดงแล้วหนูนาต้องการจะกลบอะนาจะลงไปก่อน แล้วนาค่อยมา blend เอา เห็นอย่างนี้มันเหมือนมันขาวนะ แต่พอ melt หมุนวนมันไปเรื่อยๆ จนมันซึมไปกับผิวแล้วอะเดี๋ยวจะเห็นเลยว่ามันจะกลบความที่มันเป็นรอยแดงอะตรงจุดรอยแผลเป็นสิวที่หนูนาไปแกะมันอะมันจะหายไป แล้วไม่ทำให้หน้ามันด้วยประเด็นอะชอบตรงเนี้ยแหละ ดูดิขาวขึ้นมาเลยอะ แล้วพอทาไปแล้วมันเป็นเหมือน base น้ำเลยนะ เอาตรงนี้นิดนึง คือเวลาใช้ง่ายมาก ตอนแรกหนูนาใช้เอามาแบบละเลงมา melt ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยทา ได้ finish ที่ไม่สวยเท่าเอาลงที่หน้าแล้วก็ blend อะเหลือทาคอสายเกาจะต้องขาวทั้งหน้าทั้งคอ ต้องกระจ่างใสทั้งหมด คือจริงๆจะบอกว่า3สีเนี้ยจะใช้สีอะไรมันก็จะได้ finish ที่ใกล้เคียงกันคือหน้าผ่องขาวกระจ่างใส คือสีเบจอะใช้ได้ทุกสีผิว ตั้งแต่ผิวขาวเหลืองไปจนถึงผิวเข้มสีน้ำผึ้งคล้ำอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้หมด สีเขียวอะสำหรับหนูนานะว่ามันเหมาะกับหนูนามาก เพราะว่านามีรอยสิวที่เป็นสีแดงๆเนี่ยหรอกปะแล้วมันช่วยทำให้รอยแดงอะจางลงไป ชอบสองสีนี้เพราะสีม่วงสำหรับหนูนาหนูนาชอบเอาไปผสมกับรองพื้นแล้วมันจะได้ความโอเคพอลง base เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาใช้ cushion เพราะว่านาต้องการความฉ่ำแต่ไม่มันเพิ่งได้ cushion ตัวใหม่มา ซึ่งตัวนี้อ่ะหนูนาตกใจมาก เขาบอกว่ามันเป็น oil control ซึ่งเป็น water cushion แปลกมากปกติ cushion ตามท้องตลาดเอามาลองแล้วมันมันอะแต่ตัวนี้ไม่มันมันซึมไปเป็นน้ำเลย แต่ว่าจะค่อนข้างขาวนิดนึงตอนใช้นะคะ ต้องค่อยๆ tap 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 มีสองสีนาใช้สีเข้มมันจะมีสีที่อ่อนกว่านี้ ซึ่งใครที่ผิวขาวกว่าหนูนาแนะนำให้ใช้อีกสีหนึ่งเนาะถ้าจะเป็นเกาหลีอะอยากให้มันฉ่ำฉ่ำน้ำอะ คือ cushion ตัวนี้มันเป็นอะไรที่ใช้แล้วไม่หนึบเลย มันซึมไปเลย เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆ water base นะคะ จริงๆอะ base แล้วแต่ยี่ห้อทำให้กระจ่างแล้วก็ควบคุมความมัน แล้วก็เป็น water base ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะสามารถใช้ cushion ได้ เพราะว่ารู้สึก cushion มันฉ่ำวาว ก็เลยกลัว บางจุดก็ยังไม่กลบรอยต่างๆ แล้วก็จะมาใช้คอนซีลเลอร์กลบอีกทีนึง เพราะว่าเกาหลีต้องผิวดี ผิวไม่ดีเราก็ต้องทำให้ผิวดีก่อนถึงจะเป็นเกาหลีได้ อย่าเพิ่งว่านะว่าผิวขาวอะค้นพบวิธีทำให้คอนซีลเลอร์คงทนลงไปก่อน แล้วก็รออ่ะเรามาลงคอนซีลเลอร์ใต้ตากัน Maybelline นะคะ Instant Age Rewind ใต้ตาสองใต้ตา blend เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บจุดที่เราลงคอนซีลเลอร์ใช้ Beauty Blender นะคะ ต้องชุบน้ำด้วย ถ้าใครรู้สึกว่ามันแห้งไป สามารถฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะ ลงไปที่ผิวหรือที่ sponge ก่อน แล้วก็ blend กดนะ ห้ามลากเด็ดขาด แล้วเราก็มีงานผิวที่สวย แต่หนูนาคงอยู่ไม่ได้แน่เลยชีวิตนี้ ถ้าเกิดว่าหน้าตัวเองไม่มีมิติอะวันนี้ก็เลยลง bronzer ที่มันเป็นครีมนะคะ อันนี้ใช้ของ Charlotte นะคะ Fem Store Bronze and Glow ไปอังกฤษแล้วก็ได้มานะคะ ขอลงหน่อย ให้มันแบบหน้ามีมิตินิดนึง บอกเลยว่าลงไม่มากเพราะว่าเกาหลีโครงหน้าไม่ชัดเจนอะโครงหน้าจะแบบเบลอๆแต่ว่าไม่มีเลยก็หน้าแป้นไปนิดนึง ลงจมูกหน่อย ขอบหน้านิดนึง เราใช้ Beauty Blender โอเค เรียบร้อยแล้วเราจะมาเซตแป้ง เซตแป้งใต้ตาก่อน อันนี้ของ Elf นะคะ High Definition Under Eye Setting Powder เป็นกระปุกเล็กๆแบบนี้ ตัวแป้งในนี้ที่ชอบเอามาเซตใต้ตาเพราะว่ามันจะมี glitter เล็กๆทำให้ใต้ตากระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็ไม่ crease ระหว่างวันด้วย เราก็มาเซตแป้งทั่วหน้ากันนะคะ วันนี้ใช้ของ Ingrid Cosmetics นะคะ หอมควบคุมความมันระดับหนึ่งนะคะ เวลาใช้จะใช้คู่กับแปรง อันนี้ Dual Fiber Face Brush ของ Real Technique ไม่ใช้พัฟเพราะว่าหน้ามันจะแน่นเกินไป เนื้อมันหอมมาก หน้าไม่แบบกริบจนถึงขั้น cakey อ่ะ มันเซ็ตแป้งดีมากเลยอ่ะ ชอบแล้วหอมด้วยประเด็น หอมเหมือน Physicians Formula ค่ะ ไปเรามาเขียนคิ้วกันนะคะ วันนี้ใช้ของ Coslock Deep Brown ปัดแป้งก่อน เริ่มจากการเขียนกรอบคิ้วก่อน ชอบดินสอของ Coslook มากเลยอะหัวมันเล็ก blend กรอบคิ้วลงไป แล้วเราก็มาใช้ brown powder ของ Heavy Rotation เหมือนเดิม เป็นเกาหลีจมูกก็ต้องพุ่งนะ แปรงหัวตัดนะคะ ตอนนี้ผมสีเข้มก็เลยไม่อยากเขียนคิ้วให้มันสีอ่อนมากไป ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบหลอกๆอ่ะก็เลยเขียนคิ้วสีเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะคิ้วเสร็จแล้วคิ้ววันนี้ที่ใช้ก็ของ Coslook นะคะ Slim Brow นะคะ สีน้ำตาลเข้มที่หนูนะเคยใช้มันเป็นสีน้ำตาลอ่อนแล้วนะรู้สึกว่ามันอ่อนไป ถ้าเกิดเป็นสีผมเก่าโอเค แต่ว่าตอนนี้สีผมเข้มแล้วก็ใช้ Deep Brown นะคะ น้ำตาลเข้ม ที่ชอบเพราะว่าเอาจริงแปรงเขาเล็กมาก เล็กขนาดนี้แล้วมัน control ง่ายมาก ของ Coslook เขาดีหลายตาทำให้ดูแบบเป็นเกาหลีก็คือวาวๆใสๆวาวๆใสๆคืออะไรลูกแก้วหรอ ไม่ใช่หมายถึงว่าให้ตาไม่เข้มมาก คัดเบ้าน้อยมากหรือไม่คัดเลย วันนี้ใช้ของ L'Oreal นะคะ True Match Lumi นะคะ อันนี้ที่ซื้อที่ Ulta นะคะ ยังไม่มีโอกาสมาใช้วันนี้ใช้เลย CW102 หนูนาจะใช้สีนี้นะคะ ลงทั่วเปลือกตาวาวไหมล่ะ ใช้นิ้วมันทั่วดี ลงมาถึงตรงเบ้าข้างหน้านี้เลยนะ เห็นไหม ลงมาถึงตรงเบ้านี้เลยทั่วเลยนะคะ ทั่วเลยดีอะความจริงเขาเอามาปัดเป็นไฮไลท์แต่ว่าเขาแยกสีมาให้ไง เราก็สามารถเลือกว่าเราจะใช้สีไหนลงตรงอ่างแก้มหรือลงตาจะคัดเบ้าเราจะใช้สีนี้คัดเบ้าเห็นปะ วันนี้ไม่อยากให้ตาแบบมันชัดมาก อยากให้มันเบลอๆนัวๆพอลงสีวาวๆทั่วแล้วนะคะ ก็จะมาลงสีออกส้มๆนิดหนึ่งใช้แปรงหน่อยกึ่งกลางตา ไปจนถึงริม ไม่มี palette นี้ก็ไม่เป็นไรนะ โฟกัสที่วิธีการที่หนูนะเลือกสีเอามาใช้มากกว่า ลงสีวาววาววาวเหลือบทอง วาวเหลือบส้ม วาวขาวๆลงไปก่อน แล้วก็ใช้สีโทนที่ตัวเองชอบไม่ว่าจะเป็นส้มเหลือบชมพูเหลือบเอามาลงอีกทีนึงเพื่อไม่ให้วาวมากทั้งตาเกินไป ไม่งั้นเดี๋ยวตาหนูน่าจะดูบวมประเด็นคือไม่อยากให้มันมีแค่สีเดียวบนเปลือกตาไม่งั้นมันจะดูแบบไม่มีทักษะเลย เราลงเพื่อให้ดูว่าตาเรามีอะไรมากขึ้น ลงทั้งสองข้างแล้วต่อไปใช้สีน้ำตาลเข้มตาลเข้มเนี่ยนะ เป็นเหมือนคัดเบ้าเบาๆ แต่สีมันไม่ intense ไม่เข้มอยู่แล้ว มันเป็นสาย Lumi สไตล์วาวๆ feel แบบฟุ้งๆอะ
Y la casa de la bachata.
มันดูแบบฟุ้งๆ ถ้าแต่งหน้าทั่วไปหนูนะไม่เอาทุกอย่างที่มันวาวแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะดูบวมๆ วันนี้เพื่อเกาหลีก็จะวาวหมด แต่สวยดีเหมือนกันนะแต่งแบบนี้ เดี๋ยวรอดู finish look ล่างสีเดียวกัน วาวมากพอเราเสร็จตาแล้วนะคะ finally แล้วอะหนูนาก็ยังเป็นผู้หญิงแต่งหน้าจัดในสายเกาหลีอยู่ดีอะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนวิธีทางที่เมื่อก่อนเคยแต่งมาอะไรอย่างนี้ลงอายไลเนอร์กัน ซึ่งวันนี้หนูนาจะใช้อายไลเนอร์ดินสอ ไม่อยากใช้ liner ทาแล้วแบบดูคมกริบจะใช้ของ Coslook เหมือนกันสีน้ำตาลเข้มนะคะ เนื้อเขาค่อนข้างดีทาง่ายอะชิดโคนขนตา ลงมาข้างล่างประมาณ1/3จากด้านหลังนะ เดี๋ยว blend เนื้อ liner ของ Cosluxe เนี่ยค่อนข้างที่จะแห้งเร็ว ติดแน่นทนนานมาก ไม่เปรอะเปื้อนระหว่างวันแน่นอน เพราะว่าใช้มาแล้วไม่เยิ้มย้อยเลยทำทีละข้างแล้วค่อยเกลี่ยใช้ angle brush แบบนี้ blend ขอบฟุ้งๆนะคะ เขียนอายไลเนอร์เสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะ ก็จะดูตาแบบคมขึ้นมานิดนึง ซึ่งอายไลเนอร์วันนี้หนูนาจะเขียนเน้นหางตายาวออกไป แต่ไม่วิ่งขึ้นไปนะ เพราะว่าตาหนูนาจะกลมใช่ไหม อยากให้มันรีออกไปหน่อยอะ่ะ ก็ต้องทำทรงให้มันดูเป็นตาไข่ๆหน่อย โอเค เดี๋ยวเราจะมาดัดขนตา ปัดขนตาแล้วก็ติด อันนี้หนูนาติดขนตาไปแล้วของ Ardell นะคะ Glamour นะคะ รู้สึกว่ามันยังแบบ ยังไม่สปรึงอ่ะ ขอติดอีกคู่หนึ่ง เห็นของ Cosluxe มันแบบตรงกลางยาว อยากจะให้มันเป็น dolly eye เดี๋ยวไปติดอีกคู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวจะกลับมา โอเค เสร็จแล้วนะคะ ติดอีกคู่หนึ่งเบอร์2-04 ของ Cosluxe นะคะ เป็นกล่องซิงเกิลแบบนี้ เพิ่งรู้ว่า Cosluxe มีขนตาเยอะมาก แล้วขนตาคุณภาพโอเคเลยนะ ใช้ได้ ปลายยาวกลางยาว หรือเท่าปัดขนตาล่างนะคะ ใช้ของ Maybelline One by One Volume Express นะ ปัดขนตาล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ bronzer ก่อน เพราะว่าใช้ bronzer ที่มันแบบ glow glow Charlotte Dream Star Bronze and Glow Face Sculpture and Highlighter นะคะ เอาแบบไม่ชัดมาก มันพอมีสีมีโครงหน้า คือถ้าหนูนาทำลุค glow แบบฝรั่งมาตั้งแต่งานโครงงานครีมทั้งวาวทั้งหน้าปังแต่ตอนนั้นละ ที่เลือกนี้เพราะว่ามันจะสีไม่เข้มมาก แล้วมันก็จะมีความ glow ของตัวเขาระดับหนึ่งนะคะ มีนิดนึงพอแบบว่ามีโครงหน้า แล้วเราจะมาปัดไฮไลท์วันนี้ Charlotte อีกเหมือนกัน เป็นคอลเลกชันใหม่ ได้มาจากอังกฤษเหมือนกัน Dreamy Glow Highlighter นะคะ Illuminating Youth Powder นะคะ ก่อนปัดอันนี้ขอปัดแก้มก่อน เราจะได้รู้ว่าสีนี้ประมาณไหนนะคะ เอาแบบสีไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่าเราเน้นงานผิวให้ดูเหมือนแบบผิวดีนะคะ อันนี้ใช้ของ In Glitz สีสวยเลยชอบ สีมันโอโรส ติ่งติ่งส้มนิดนึง มันเลยแบบเออสวย ไฮไลท์กันของ Charlotte เนี่ยแหละ ตอนแรกคิดว่าจะใช้ Becca ดีหรือเปล่า แต่ว่า Becca มันจะมีความวาวมากกว่า ซึ่งเกาหลีมันจะมีความฉ่ำวาว มันไม่ใช่วาวแบบ glittery เหมือนฝรั่งอะนึกออกปะเลยจะใช้ตัวนี้มีเกล็ดน้อยกว่า Becca แล้วมันจะมีติ่งแบบแชมเปญนิดนึง ติ่งแบบชมพูชมพูนิดนึง ก็เลยรู้สึกว่ามันสวยกว่า ก็จะมาลงหน้าแก้ม เห็นถึงความฉ่ำหรือยังคะ ลุคนี้อ่ะทำตาเหมือนหนูนาสีประมาณนี้นะคะเขียน liner อาจจะไม่ใช่เป็นดินสอก็ได้ liner ที่เป็นเมจิกไม่ติดขนตาก็ได้คือหนูนาตาโตถ้าเกิดสมมุติขนตาน้อยมันก็จะดูแบบไม่ค่อยสมดุลใช่ป่ะตาโตนะก็เลยจัดขนตาแน่นนิดนึงนะคะแต่เกิดเป็นคนอื่นนะก็อาจจะใช้ขนตาเบอร์เล็กกว่านี้ก็ได้ตาเนี่ยสีสามารถคุมโทนได้ว่าประมาณนี้วาวๆไม่จัดมากแต่หนูนาเห็นเกาหลีไม่ค่อยมีใครทาตาด้วยสี matte อะสายวาวแต่ถ้าใครจะรู้สึกอยากมีเบ้านิดนึงก็ลงเป็นน้ำตาลวาวๆอะนะคะหรือจะใช้สี bronzer ที่มีก็ได้บางแบรนด์ drugstore มันจะวาวด้วยตัวของมันเองก็สามารถเอามาขัดได้ลง highlighter จนพอใจรู้สึกหน้า glow อย่างบอกไม่ถูก glow ไหม glow ชะมัดเลย ต่อไปจะเป็นการลงปากเดี๋ยวไปเลือกก่อนว่าจะเอาปากสีอะไรดีวันนี้เนี่ยตาก็จะมีติ่งส้มๆแก้ม glow ทองๆส้มๆนะคะก็เลยจะมาใช้สีออกนูติ่งส้มติ่งเนื้อ Ear Wave Matte Lip Color สี Coral Finish ที่ค่อนข้าง matte นะคะสีก็ไม่จัดจ้าน แต่เมื่อกี้มองตัวเองกับกระจกขาดอะไรไปนิดนึงสรุปคือไม่ได้ลง glitter ตรงหัวตาเติมนิดนึงนะคะด้วย Etude House Auto Pencil แบบนี้นะคะเบอร์ 4 คือหนูนาซื้อมาเบอร์ 4 เบอร์ 5 เลยมันจะเป็นแบบออกฮุบๆวาวขาดไม่ได้เลยอะต้องมีหัวตาที่วาวอะ โอเคแล้วนี่คือ finished look นะคะ create ให้สำหรับลุคที่เรียกว่าหน้าฉ่ำวาวเกาหลีประเด็นคือว่าตัวเองอะเพิ่งโกกผมสีดำมาแล้วรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนลุคการแต่งหน้าปกติหนักแน่นทุกส่วนทุกอย่างแต่อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าแบบจะใช้ของน้อยหรือเบานะแต่เพียงแต่ว่าวิธีการแต่งก็คือให้มันดู glow ดูฉ่ำแทบจะทั้งหน้าเลยลองเปลี่ยนดูนะคะว่าลุคนี้ทำออกมาแล้วเพื่อนๆจะชอบหรือเปล่ายังไงก็ลองคอมเมนต์กันมานะคะการแต่งหน้าลุคอะไรนะคะหนูนาอยากจะให้ลองดูว่าลุคนั้นเด่นอะไรคือความรู้สึกหนูนาการแต่งหน้าให้เป็นสไตล์เกาหลีสิ่งที่เป็น key หลักเลยก็คือผิวงานผิวต้องดีจริงๆลองคิดดูถ้าเกิดแต่งทุกอย่างเหมือนเกาหลีมากแต่หน้านี่เป็นรอยสิวทั้งหน้าคือยังไงก็ไม่เกาอ่ะเพราะฉะนั้นหนูนาจะโฟกัสเรื่องงานผิวเป็นหลักนอกจากเนียนต้องสว่าง contour เนี่ยเบามือมากเลยวันนี้เบามือมากๆเพราะธรรมดาก็คือแบบเป็นโครงเลยอะนึกออกปะวันนี้คือหนูนาเบามือมากเรื่อง shading นะคะแล้วก็มาเพิ่มในส่วนของผิวที่ฉ่ำขึ้นไม่ว่าหนูนาจะใช้แบบ base น้ำอันนี้เป็นของชอบอันใหม่เลยใช้แล้วหน้าฉ่ำแต่ว่าไม่มันนึกออกปะหน้ามันกับหน้าฉ่ำไม่เหมือนกันนะคะพอตอนหลังนะเริ่มรู้สึกว่าการไฮไลท์หน้า หลังจากการแต่งหน้าเสร็จแล้ว รู้สึกว่าหน้ามีชีวิตชีวามากขึ้น หน้ามันมีอะไรมากขึ้นทำให้หนูนารู้สึกว่าหลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้ว ถ้าจะให้ finish จริง ๆ แล้วก็ต้องลงไฮไลท์นะคะ หรือจะเป็น finishing powder ก็ได้ Guerlain Hourglass วันนี้เนี่ยอยากที่จะให้มันนวลฉ่ำวาว อัด highlighter เข้าไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหนกแก้ม นอกจากงานผิวแล้วที่เกาหลีเขาพยายามโฟกัสงานตา ใช้สีที่ไม่ matte ใช้สีที่วาว ใครกลัวรู้สึกว่าตาปูดตาโปนไปใช้ขนตาเนี่ยแหละ อย่างหนูนะ ถ้าไม่มีขนตาแล้วทาตาวาวขนาดนี้ก็จะดูตาปูดนะ ว่าตาโตใช่ไหมเราไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งตามเขาให้เหมือนทุกสิ่งอย่างนะคะ เราต้องปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมนะว่าเบ้าหน้าเราเป็นยังไงบางคนหน้าบานใหญ่เชีย contour หน่อย แล้วก็อัดไฮไลท์เข้าไปก็ยังเกาได้ หน้าใหญ่กามมา ฉันจะไม่ bronzer เลย เพราะว่าเกาหลีไม่ใช้ bronzer มันก็ไม่ใช่เนอะคะปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ใครมีคอมเมนต์อะไรนะคะ อยากให้นาแต่งหน้าแบบไหน เขียนไว้ใน comment box ด้านล่างนะ กดไลค์หนูนาด้วยนะ subscribe หนูนาด้วย ขอบพระคุณมากเลยวันนี้ติดตามชมกันจนถึงตอนท้ายนะคะ เจอหนูนาได้ในคลิปหน้านะคะไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Música, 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 te traigo música.